สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiSTs วันกันอีกเช่นเคยนะ และในวันนี้ครับเราอยู่กันในเกม Bleach Soul Resonance นั่นเองครับ โดยเนื้อหาในวันนี้เราจะมารีวิวนะครับผมกับพ่อหนุ่มตาตีคนใหม่นะอิชิมารุเงินเอ้ย <laughs> เราไปลิ้นพันตลอดอิชิมารุงินนะครับผมอ่ะก็เป็นทางด้านของตัวละคร DPS สายทะลวงตัวใหม่เนาะซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นตัวละครที่เก่งเก่งแบบมากๆ ถ้าเทียบกับ DPS เก่าๆอย่างการมาโทชิโร่การมาอิจิโกะสองตัวนั้นแม่งเทียบไม่ได้เลยเว้ยตัวนี้แม่งแทบจะไม่ค่อยได้อยู่ในสนาม คิดว่าเป็นตัว support ก็ยังได้เลยนะ support damage อะแต่ damage กลับสูงลิบลิ่วนะครับผมให้ดูตัวนี้ผมเนี่ยใช้ระยะเวลาการเล่นของงินก็คือสลับมากดใช้เพียงแค่ทางด้านของสกิลต่อสู้เท่านั้น แล้วก็กดไปเล่นตัวละครอื่นยังได้ damage ที่เทียบเคียงกับทางด้านของตัวละครอย่างไอเซนและก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าไอเซนผมเนี่ย ซี หนึ่ง นะครับผมเพราะฉะนั้นงินเนี่ย damage ต้องสูงมากๆเลย มันถึงมาอยู่ถึงขนาดนี้เป็นยังไงล่ะ บอกเลยว่าตัวละครตัวนี้โคตรเก่งแล้วมันเก่งยังไงแล้วมันทำอะไรได้เราไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับ ก็เดินเลยนะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาร้านเกมดีๆ มีคุณภาพเติมเกมราคาถูกการเติมเอง ผมว่าขอแนะนำไปร้านเติมเกม PowerPay เลยครับ นอกจากร้านจะเติมถูกการเติมเองนะ ร้านยังเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย หากใครสนใจก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ครับว่า P O W E R P Y หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับ อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะกับร้านเติมเกม PowerPay นั่นเอง เอาล่ะนะครับผมทีนี้เราไปดูทางด้านของสกิลพ่อตาตีอินดี้กันเลยดีกว่า อ่ะตัวละครตัวนี้ทำอะไรได้บ้างสำหรับทางด้านของสกิลนะครับผมเริ่มจาก ulti ก่อนเลยแล้วกันเนาะไม่ได้มีอะไรมากครับ สร้าง damage เป็นจำนวน สามพันสองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะเลเวลเก้านะแล้วก็จะมีการติดค่าเจาะทะลวงจำนวน หกสิบ แต้มให้กับศัตรูอีกด้วย ค่าเจาะทะลวงคืออะไร หลังจากที่เราเก็บครบถึง หนึ่งร้อย นะครับผมจะมีการสร้าง damage หนึ่งครั้งตามพลังโจมตีของงินจำนวนเท่ากับ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแค่นั้นเองเข้าใจง่ายๆ ส่วนต่อไปครับสกิลต่อสู้ผมจะอธิบายในฉบับของผมก็แล้วกันนะครับผมไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยงงไปมากมายเอาว่าสกิลต่อสู้เนี่ยมันจะมีทางด้านของแต้มเทคนิคเนี่ยประมาณ สาม แต้มด้วยกัน และวิธีการเก็บแต้มเทคนิคคืออะไร ก็คือเราเล่นตัวละครอื่นไปเลยนะครับผมทุกๆสิบวินาทีเนี่ยมันจะมีการฟื้นฟูให้ หนึ่ง แต้มอยู่แล้ว สลับมาเป็นงินนะครับผมเราก็จะต้องให้มันอยู่ สาม แต้ม หลังจากที่มันครบ สาม แต้มใช่ไหมกดชาร์จไปเลยครับสร้าง damage หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแล้วก็จะมีการติดค่าเจาะทะลวง ส่วนที่ หนึ่ง กับส่วนที่ สอง ขอไม่อธิบายกันแล้วกันเพราะว่าเราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เราใช้เป็นแค่ช่วงที่ สาม เท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าใครวนผิดเนี่ยก็ต้องวนใหม่ครับผมเดี๋ยวมันจะมีหักลบอีกนะ จริงๆมันจะฟื้นฟูทุกๆสิบวินาทีใช่ไหมมันยังได้จากที่อื่นๆอีกนะครับผมแล้วก็ทำให้มันลดระยะเวลาการฟื้นฟูที่มันนานขนาดนี้ได้อีกเนาะจากทางด้านของ passive เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆคือสลับมาเป็นงินแล้วกดค้างให้มันเข้าสู่ช่วงที่ สาม ก็ปล่อยแค่นั้นนะครับผมจบเลย <laughs> ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมแล้วก็ต่อไปไปดูการโจมตีปกติกันดีกว่าสำหรับการโจมตีปกติของงินเนี่ยจะมีการสร้าง damage รวมเป็น สี่ ร้อยเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีการโจมตีนะครับผมจำนวนห้าช่วงเนาะแล้วก็จะมีการติดทางด้านของสถานะเอ้ยไม่ดิค่าเจาะทะลวงนะครับผมจำนวนสี่สิบแต้มแล้วก็เมื่อโจมตีโดนนะครับผมงินเขาจะมีการสะสมแรงดันวิญญาณของตนเองแรงดันวิญญาณคืออะไรนะครับผมให้ดูด้านซ้ายล่างเนาะที่มันเหมือนกับรูปโซ่หรือรูปอะไรสักอย่างนะครับผมเออเป็นว่าตรงนั้นแหละมันคือแรงดันวิญญาณเอาไว้ใช้ปล่อยการโจมตีแยกย่อยนะครับผมหลังจากที่เรากดโจมตีครบห้าช่วงแล้วเรายังกดโจมตีปกติไปอีกก็จะเข้าสู่สถานะที่ชื่อว่าแฟลตนะครับผมโจมตีอย่างรวดเร็วนะครับผมเจาะทะลวงศัตรูสร้าง damage ปึ้งไปเลยนะครับผม สี่ร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับติดทางด้านของสถานะค่าเจาะทะลวงนะครับผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยสามสิบแต้มนะเมื่อโดนนะครับผมก็จะมีการสะสมแรงดันวิญญาณเหมือนเดิมแรงดันวิญญาณเอ่อเราเก็บครบแล้วเราใช้ทำอะไรได้ก็มาดูที่โจมตีแยกย่อยครับผมซึ่งเราจำเป็นจะต้องกดค้างนะครับผมเพื่อใช้อย่างแรกเลยกดค้างครั้งแรกเนี่ยเมื่อแรงดันวิญญาณของตนเองไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กดค้างโดยการโจมตีปกตินะครับผมกดค้างไปเลยนะก็จะมีการสร้าง damage จำนวน สามร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีและก็จะมีการติดค่าเจาะทะลวงจำนวนสิบห้าแต้มให้อีกด้วยเมื่อโจมตีโดนนะครับผมจะมีการฟื้นฟูแต้ม skill ลดลงเนี่ยหนึ่งวินาทีด้วยอ่าแต้มต่อสู้จะลดลงหนึ่งวินาทีคือ เอาไปทำหาอะไรวะคือไม่ค่อยได้ใช้เอาง่ายๆช่างมันนะครับผมต่อไปครับบุกในช่องว่างเหมือนกันเลยนะครับผมถ้าเรากดค้างแล้วเรากดค้างกันอีกนะเก็บให้มันครบไอแรงดันวิญญาณเต็มใช่ไหมกดค้างรอบแรกเนี่ยมันจะกินไปประมาณห้าสิบแต้มนะครับผมแล้วก็กดค้างไปต่ออีกหรือว่าเราจะกดค้างทีเดียวเลยก็ได้นะมันก็จะเข้าสู่สถานะที่ชื่อว่าบุกช่องว่างไปอีกหนึ่งทีนะครับผมสร้าง damage เป็น สี่ร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแล้วก็จะติดค่าเจาะทะลวงจำนวน ยี่สิบห้า ครับผมแต้มการฟื้นฟูเนี่ยจะลดลงสองวินาทีให้อีกด้วยจะเป็นประมาณนี้เนาะซึ่งส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือทางด้านของการเคาน์เตอร์และเราไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพราะว่ามอนเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะตีเคาน์เตอร์มาตอนไหนแต่ถ้าเกิดว่าเล่นคู่กับไอเซนะอันนี้ได้ใช้แน่นอนนะครับผมซึ่งจะมีการมอบค่าเจาะทะลวงจำนวนห้าสิบแต้มครับผมหลังจากเราใช้ skill ปัดป้องสำเร็จแล้วจะได้รับทางด้านของแต้มต่อสู้หนึ่งแต้มอีกด้วยอ่าจะเป็นประมาณนี้ส่วนต่อไปนะครับผมก็คือทางด้านของก้าวพริบตาอันนี้ก็คือเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรมากเอ้ยได้สิเมื่อเปิดใช้งานหลบหลีกขั้นสุดงินจะได้รับทางด้านของแต้ม skill ต่อสู้นะครับผมหนึ่งแต้มเอาจริงก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีนะ <laughs> อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูทางด้านของ passive กันดีกว่า passive อธิบายง่ายๆนะครับผมงินจะมีการติดค่าเจาะทะลวงจาก skill ต่างๆที่ผมพูดถึงไปก่อนหน้านี้นั่นแหละเมื่อเก็บครบหนึ่งร้อยก็จะมีการสร้าง damage จำนวนเท่ากับ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีให้แก่เป้าหมายนับเป็นสถานเอ้ยนับเป็น damage ผิดปกตินะครับผมจากนั้นยังไม่ได้หมดนะการโจมตีแยกย่อย skill ต่อสู้ skill สนามรบ skill ท่าไม้ตายและ skill ปัดป้องสวนกลับที่เพื่อนร่วมทีมปล่อยออกมาเน้นย้ำว่าเพื่อนร่วมทีมปล่อยออกมานะจะทำให้ติดค่าเจาะทะลวงได้ด้วยนะครับผมจำนวนสามสิบห้าแต้มใส่ศัตรูเป็นยังไง โคตรที่จะดีนอกจากงินเนี่ยจะแปะทางด้านของค่าเจาะทะลวงได้แรงแล้วใช่ไหมเวลาเราเล่นตัวละครอื่นอย่างเช่นเล่นไอเซนนะไอเซนแม่งก็ติดค่าเจาะทะลวงให้อีกด้วยเพราะ passive ของอะไรของงินนั่นเองโดยค่าเจาะทะลวงตรงนี้เนี่ยที่เปิดใช้งานเพราะการโจมตีของเพื่อนร่วมทีมจะเทียบเท่าเอฟเฟกที่เปิดใช้งานเพราะงินนะครับผมอ่ะก็เอาง่ายๆว่าไม่ได้มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นงินนะครับผมทำระเบิดค่าทะลวงหรือว่าเพื่อนจะทำระเบิดค่าทะลวงเนี่ยสุดท้ายแล้ว damage ก็เท่าเดิมมาจากงินนั่นเองนะครับผมอ้างอิงจากงินนะจะเป็นประมาณนี้ต่อไปเราไปดู passive boost กันดีกว่า passive boost เนี่ยเวลาเราโจมตีปกติครับอัตราการสะสมแรงดันวิญญาณเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวผมเล่นกับทางด้านของไอเซนเนี่ยไม่ได้ใช้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นคู่กับโทเซนอ่าก็อาจจะได้ใช้นะอืมถ้าเกิดว่าใครโจมตีปกติบ่อยๆอ่ะเก็บพลังงานเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีต่อไปนะครับผมเราไปดูกันดีกว่าทุกครั้งที่เปิดใช้งานเอฟเฟกต์เจาะทะลวงครับไอแต้มฟื้นฟูเนี่ยจากปกติมันจะอยู่สิบวินาทีใช่ไหมมันจะลดลงปึ้งไปเลยห้าวินาทีนะครับผมแล้วก็จะมี cooldown จำนวนสี่วินาทีอย่างที่ผมบอกไปครับว่าหลังจากที่เราใช้ไอ้สกิลต่อสู้ของงินแล้วใช่ไหมครบสามแต้มสลับไปเล่นตัวละครอื่นเราเล่นพวกไอเซนอะไรอย่างเงี้ยไอเซนมันก็จะมีการติดค่าเจาะทะลวงจาก passive ของงินใช่ไหมเวลามันระเบิดออกมามันก็จะไปลด cooldown พื้นหลังนะครับผมของงินอ่าดังนั้นทำให้เวลาเราสลับไปที่งินน่ะสกิลแต้มต่อสู้ของงินมันก็จะครบพอดีจะเป็นประมาณนี้แล้วก็ต่อไปนะครับผมอย่างสุดท้ายงินโจมตีศัตรูที่ติดสถานะผิดปกติต่อเนื่อง damage จากสกิลต่อสู้จะมีการเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูทางด้านของอาวุธกันดีกว่าอ่าอาวุธมีอะไรบ้างก็คือทุกครั้งที่เปิดใช้งานค่าเจาะทะลวงเวลาทะลวงมันระเบิดนั่นแหละครบตามกำหนดเนี่ยมันจะได้รับเอฟเฟกต์ต่างๆต่อจากนี้เรามาดูกันดีกว่าระเบิดครั้งที่หนึ่งนะครับผม damage สกิลต่อสู้ครั้งถัดไปของงินเนี่ยจะมีการเพิ่มขึ้น สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมต่อเนื่องสิบห้าวินาทีสามารถซ้อนทับได้สูงสุดถึงห้าครั้งซึ่งถ้าเกิดว่าเราเล่นกับตัวละครอื่นยังไงก็ตัวละครอื่นมันก็ยังมีการแปะทะลวงให้ใช่ไหมล่ะระเบิดเรื่อยๆเรื่อยๆดังนั้นตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ถาวรอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ต่อไปครับเมื่อเปิดใช้งานครั้งที่สองอ่ะก็มันก็จะได้เป็นทางด้านของ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตรา critical ซึ่งก็ถามว่าได้ใช้ไหม <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ไม่สามารถซ้อนทับได้ด้วยแล้วก็ต่อไปนะครับผมครั้งที่สามใช่ไหมครั้งที่สามเนี่ยจะทำให้ไอ้ท่าปัดป้องสวนกลับของงินเนี่ยเปลี่ยนเป็นอีกรูปแบบหนึ่งปล่อยพลังคลื่นเต่าออกจากหน้าอกนั่นแหละ <laughs> สร้าง damage จำนวนเท่ากับ แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีพร้อมกับติดค่าเจาะทะลวงจำนวนห้าสิบแต้มให้กับเป้าหมายอีกด้วยและจะได้รับแต้มต่อสู้หนึ่งแต้มนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายอัตราการติดค่าเจาะทะลวงให้กับศัตรูของทีมงินเนี่ยจะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจากเดิมเนี่ยเราเห็นจาก passive แล้วใช่ไหมถ้าเกิดว่าไอเซนเนี่ยใช้สกิลต่อสู้ใช้สกิลปัดป้องสวนกลับหรืออะไรก็ตามนะครับผมมันจะมีการแปะค่าเจาะทะลวงนะครับผมให้สามสิบห้าแต่ถ้าเกิดว่าเรามีอาวุธประจำตัวมันจะบวกไปอีกกลายเป็น ห หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นยังไงบอกเลยว่าอาวุธประจำตัวควรที่จะมีโคตรๆนะครับผมเพราะว่ามันจะมีการปล่อยท่าพิเศษได้อีกด้วยเนาะทีนี้นะครับผมเราไปดูกันที่อะไรต่ออ่าการก้าวข้ามขีดจำกัดและนะครับผมการก้าวข้ามขีดจำกัดบอกเลยว่าปลดหนึ่งเนี่ยถามว่าได้ใช้ไหมก็ได้ใช้นะครับผมแต่ว่างินก็จะอยู่ในสนามเพิ่มขึ้นและถามว่ามันจำเป็นไหมมันแค่ทางผ่านไปทางด้านของปลดสองเพราะฉะนั้นเอ่อ ซี ศูนย์ กับ ซี หนึ่ง ไม่ได้ต่างกันมากนะครับผมเพราะว่าเมื่อเริ่มเข้าการต่อสู้ใช่ไหมเราก็จะได้รับแต้มสามแต้มทันทีนะครับผมแต่จริงๆคือเราต้องการไหมก็ไม่ได้ต้องการเพราะว่าเรา buff อุลาฮาร่ามันก็จะมี damage ทะลวงระเบิดระเบิดเรื่อยๆแล้วก็สลับไปที่ไอเซนแปะนู่นนี่นั่นก่อนแล้วค่อยสลับไปเป็นงินสุดท้ายแล้วเราก็ไม่ได้เอางินเนี่ยมาเล่นเป็นตัวแรกอยู่แล้วอ่ะแล้วก็เวลาปล่อยท่าไม่ตายเนี่ยเราจะได้ทางด้านของแต้มสกิลต่อสู้จนเต็มอีกดังนั้นเราใช้ ulti เสร็จปุ๊บเราสามารถกดค้างนะครับผมใช้สามแต้มต่อสู้ได้ทันทีเลยจะเป็นประมาณนี้แล้วก็ต่อไปนะครับผมจะเป็นทางด้านของปลดสองปลดสองนี่ได้ใช้นะครับผมบอกแล้ว <laughs> มันจะเกี่ยวข้องกับทางด้านของไอ้ปลดหนึ่งนี่แหละทุกครั้งที่มีการใช้แต้มต่อสู้หนึ่งแต้มนะครับผม damage critical ที่เกิดจากสกิลท่าไม่ตายครั้งถัดไปเนี่ยจะมีการเพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับได้สูงสุดถึงหกชั้นอย่างที่สองเมื่อการโจมตีปกติครั้งสุดท้ายโดนเป้าหมายนะครับผมจะมีการลดระยะเวลาการฟื้นฟูแต้มสกิลเนี่ยจำนวนสองแต้มอันนี้ก็จะเป็น DPS ที่แท้ true นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเรามี ซี ศูนย์ เนี่ยสลับเล่นกับไอเซนวนไปวนมาสบายนะครับผมให้มันเป็นทางด้านของ sub DPS ก็ได้อ่ะแล้วก็มันจะเกี่ยวข้องกับไอตัวเก่านี่แหละเห็นไหมตรงนี้หลังจากที่เราใช้ ulti เนี่ยเราสามารถกดชาร์จได้ทันทีตรงนี้ก็จะสามารถเก็บได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับผมอ่ะแล้วก็ถัดไปครับ ซี สาม ไม่ได้มีอะไรเลเวลสกิลเนี่ยก็จะสูงขึ้นเนาะแล้วก็ต่อไปนะครับผม damage ค่าเจาะทะลวงเนี่ยจะมีการเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมไม่แน่ใจนะว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเป็น หนึ่งพัน เลยหรือเปล่าหรือว่าแค่เอา ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกกับอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็น หกร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ <laughs> อันนี้ก็สำหรับใครปลดก็ลองคอมเมนต์ดูก็ได้นะครับผมว่ามันแรงขึ้นจริงไหมแต่ไม่ว่าจะเป็นยังไงคือมันก็แรงนั่นแหละเอาล่ะแล้วก็ ซี ห้า นะครับผมไม่ได้มีอะไรมากครับผมก็ทำให้เลเวลสกิลเนี่ยสูงขึ้นสุดท้ายเลยนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของ ซี หก ครับสกิลท่าไม่ตายเนี่ยจะมีการติดพิษใส่ศัตรูอีกด้วยแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับ damage จำนวน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีทุกวินาทีแล้วก็เมื่อต่อเนื่องครบ สิบสอง วินาทีแล้วพิษเนี่ยจะมีการระเบิดขึ้นซึ่งจะมีการสร้าง damage ครั้งที่สองให้กับศัตรูจำนวน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก damage ของเอ้ยจาก damage รวมของอิชิมารุเงินนะครับผมในจำนวน สิบสอง วินาทีที่ผ่านมานะโดย damage ที่ระเบิดเนี่ยจะไม่เกิน สองพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของพลังโจมตีของงินนะครับผมในขณะนั้นระหว่างที่กำลังชาร์จสกิลต่อสู้อยู่จะมีการปล่อยการโจมตีแทงทะลวงเพิ่มเติมนะครับผมไม่โดยไม่ขัดจังหวะการชาร์จด้วยนะครับผมอ่าเวลาเราชาร์จก็คือมีการปล่อยด้วย โคตรขี้โกงอ่ะระยะโจมตีจะมีการเพิ่มขึ้นตามเวลาที่ชาร์จนะสามารถสร้างได้สูงสุดถึง หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเอาเป็นว่า damage ผิดปกติตอนนี้จะไม่ได้มีแค่ทะลวงนะมีการติดพิษเพิ่มขึ้นอีกแล้วก็ไอระยะเวลาที่ติดพิษสิบสองวินาทีอ่ะมันก็จะมีการเก็บด้วยว่างินทำ damage ไปเท่าไหร่หลังจากที่อ่ามันครบสิบสองวิแล้วก็ระเบิดตุ้มไปอีกครั้งหนึ่งโอ้โหโคตรแรงนะครับผม <laughs> สำหรับตัวละครอย่างงินต่อไปแหละเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของตราประทับกันดีกว่าอ่าเรามาเริ่มจากทางด้านของคอประจำตัวกันดีกว่าดวงดีนะได้มาเร็วหน่อย skill ต่อสู้ของงินครับ damage เพิ่มขึ้นจำนวน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะอันนี้เข้าใจง่ายๆแล้วก็ต่อไปครับ damage ที่เกิดจาก skill ท่าไม่ตายจะมีการเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของดีอีกแล้วนะครับผมแล้วก็ damage ผิดปกติที่สร้างครับจะมีการเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เขาบอกไว้ก่อนนะ damage ผิดปกติที่สร้างเนี่ยจะมีการเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ว่าตรงนี้คือโบนัสผิดปกติอย่าเอาไปรวมนะครับผมทำไมผมถึงพูดแบบนี้ก็คือมันจะมีในพันธะอยู่นะครับผมอันนี้มันก็ต้องมาพูดถึงทางด้านของโบนัสผิดปกติเนาะอ่าแล้วก็สถานะผิดปกติอยู่แล้ว damage ผิดปกติที่เกิดจากงินเนี่ยจะมีการเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองอันนี้หลังจากที่ผม test นะคือตอนแรกเข้าใจว่าเอ้ยถ้าเกิดว่างินทำระเบิดไอสถานะผิดปกติเอง damage มันจะแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> ผมบอกเลยว่าไม่ใช่นะครับผมหลังจากที่ test แล้วก็คือไอพวกเวลาไอเซนนะครับผมติดสถานะผิดปกติให้กับศัตรูใช่ไหม damage ที่ระเบิดอ่ะมันจะแรงเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เว้ยไม่ใช่ว่างินทำ damage อยู่ในสนามแล้วก็ติดค่าทะลวงจนระเบิดเนี่ยจะแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เพื่อนทำระเบิดจะแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ค้นงง <laughs> bug หรือเปล่าวะจริงๆมันก็ควรที่จะเป็นงินหรือเปล่าทำแบบนี้มาไม่งจะกลับเป็นตัวละคร sup DPS เลยอ่ะแล้วก็ต่อไปนะครับผมทางด้านของตราประทับกันดีกว่าอันนี้ผมจะแบ่งแยกออกไปหลายเซตเอ้ยหลายรูปแบบมากรูปแบบแรกนะครับผมก็คือทางด้านของไม่ใส่ทางด้านของอัตรา critical เลยถ้าเกิดว่าเราไม่มีทางด้านของ ซี สอง แล้วก็ไม่มีอุราฮาร่าลองคิดภาพตามนะเพราะว่ามันมีรูปแบบการเล่นเยอะมากไอ้ที่ผมเนี่ยไม่ได้ใช้เป็นทางด้านของอัตรา critical เพราะอะไรเรามาดูกันดีกว่าอ่าอย่างแรกเลยคือหาไม่ได้ยอก <laughs> อ่ะมันจะมีอยู่ตรงนี้นะครับผมเรามาดูทางด้านของ status โดยรวมถ้าเกิดว่าผมเนี่ยไปใส่ช่องกลางใช่ไหมเป็นทางด้านของอัตรา cri และ cri damage เนี่ยมันอยู่เป็นแค่เจ็ดสิบสามอ่ะถ้าเกิดว่าผมหาจากออฟลองก็ได้สูงสุดหนึ่งร้อยเนี่ยก็ฝืนๆแล้วนะครับผมอัตรา cri ก็บวกกับไอตัวนั้นไปอีกอะไรนะอ่าอาวุธประจำตัวใช่ไหมก็เป็นหกสิบห้าทำตรงนี้ให้มันถึงห้าสิบก็รู้สึกว่าลำบากแถมติด cri มามันก็คือการเท่าตัวทุกคนมันก็ยังแบบยังไม่ได้ขนาดนั้นใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นกับอุราฮาร่าที่มันมีการแจกทางด้านของ damage critical เนี่ยไปใส่เป็นทางด้านของอัตรา critical ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับทางด้านของ damage critical เนี่ยเราจะได้มาจากอุราฮาร่ามันก็ชดเชยไปแล้วเนาะก็ถือว่าได้แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นกับมาซึโมโตะเขาไม่ได้มีการแจกค่า damage critical มันจะมีการแจกพลังโจมตีตอนที่ ซี สอง ไม่รู้ว่าเขาจะปรับไหมนะให้มันแบบไม่ต้องอยู่ใน ซี สอง แล้วก็ต้องรอดูนะครับผมเอาเป็นว่าเล่นคู่กับอุราฮาร่านะครับผมสามารถทำ cri ได้แล้วก็ cri เนี่ยควรเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ cri damage ควรเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนาะถึงจะเล่นได้คุ้มค่านะครับผมเพราะว่าสถานะผิดปกติเนี่ยมันสามารถติด critical ได้ด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นกับทางด้านของมัตสึโมโตะอ่ะยังไงก็ไม่แนะนำให้ทุกคนไปเล่นทางด้านของอัตราคีเพราะว่าติดคีไปมันก็เท่าตัวแล้วก็จะมีอีกกรณีที่สองนะครับผมการที่เราเนี่ยจะทำเป็นทางด้านของไออัตรา critical ก็คือเราจะต้องปลดขีดจำกัดสองอย่างน้อยเนี่ยมันจะมีทางด้านของ crit damage ที่เกิดขึ้นใช่ไหมตรงนี้ครับผม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับได้สูงสุดถึงหกชั้นอืมอย่างน้อยมันก็มี crit damage จากตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ปลดสองมันจะไม่มี crit damage เลยเว้ยทำ crit ไปก็เท่านั้นทำไปทำไมวะ <laughs> นั่นแหละก็จะมีหลายกรณีเอาเป็นว่ากรณีที่เราจะใช้เป็นพลังโจมตีล้วนบวกกับสถานะผิดปกติแบบล้นๆนะครับผมเราจะใช้ก็ต่อเมื่อเราเล่นคู่กับมัตสึโมโตะแต่ถ้าเกิดว่ากรณีที่สอง หนึ่งเลยคืออาจจะมีทางด้านของ ซี สอง หรืออาจจะเล่นคู่กับทางด้านของตัวละครอย่างอุราฮาร่าเราจะไปเน้นคีกันนะครับผมทำคีให้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับทางด้านของ crit damage ให้เกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะก็ลองไปบิวเอาเองนะครับผมไม่รู้ว่าทุกคนจะเล่นแบบไหนส่วนตัวผมแล้วก็คือเอ่อมันหาไม่ได้เล่นเป็นพลังโจมตีก็ได้ damage ประมาณนี้นะครับผมเกือบเทียบเท่าไอเซนก็ถือว่าใช้ได้แล้วแหละอืมแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมก็คือพันธะพันธะตัวนี้เนี่ยมันบอกว่า skill สนามรบใช่ไหมจริงๆถ้าเกิดว่าเราไปแปลเป็นภาษาจีนแล้วก็ภาษาจีนมาแปลเนี่ยก็คือรู้สึกว่าอิงนะครับผมเซิร์ฟเวอร์เอเชียของเราเนี่ยน่าจะมีการแปลผิดนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกไว้ว่าอ่า damage skill ต่อสู้เนี่ยจะมีการแรงขึ้นจำนวน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ และเมื่อโบนัสผิดปกติของตนเองมากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage ผิดปกติจะมีการเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองดังนั้นหลังจากที่งินใส่ตัวนี้อยากให้มันเต็มประสิทธิภาพเราควรที่จะทำทางด้านของไอสถานะผิดปกติเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ มาดูที่ตรงนี้เลยมันรวมให้หมดแล้วถ้าเกิดว่าทำไม่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็แสดงว่าคุณยังทำไม่เสร็จอืมผมรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยผมน่าจะได้ปลดตาประทับนะก็คือไอช่องสุดท้ายนี่แหละ damage ผิดปกติคิดว่าน่าจะทำเอ่อปลดให้มันเป็นเวลสามสิบใช่ไหมน่าจะไปได้ต่ออีกสักนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ไปหาออฟรองนะครับผมที่มันเป็นสถานะผิดปกติแล้วก็ตีให้ลงอีกทีนึง <laughs> เออคนลำบากชีวิตเลยนะครับผมก็อย่าลืมนะบิวทางด้านของไอ damage ผิดปกติให้เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยใครที่พอมีทางด้านของไอตัวปลดตาประทับก็ปลดไปเลยแต่อย่าลืมนะครับผมก่อนปลดเนี่ยเอาสักสามออฟให้ได้ใช้เถอะ <laughs> ไอตัวนี้เนี่ยของผมเป็นพลังป้องกันพลังป้องกันพลังโจมตีนะครับผมแล้วก็อัตราการชาร์จถ้าไม่ตายใช้แค่สองสถานะผมอยากได้สักสามอืมเดี๋ยวหาสามให้ได้ก่อนผมน่าจะปลดเพราะว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างบังคับหน่อยว่าให้มันไปถึง damage ผิดปกติหนึ่งร้อยห้าสิบแต้มเอาล่ะจะเป็นประมาณนี้นะครับผม ซึ่งตราประทับเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการบิวของแต่ละคนนะครับผมใครมี ซี สอง ใครมีใครเล่นคู่กับอุราฮาร่าหรือใครจะเล่นคู่กับมาซึโมโตะอย่างเดียวก็ลองบิวดูกันแล้วกันนะครับผมนะ ซี ศูนย์ ผมบิวเป็นประมาณนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการเล่นกันดีกว่าสำหรับตัวละครอย่างงินเนาะมาทุกคนทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคการเล่นกันเลยดีกว่าครับโดยวิธีการเล่นนะสำหรับตัวละครตัวนี้บอกเลยว่าง่ายดายนะครับผมด้วยความที่ว่าเขาเป็น DPS เนาะแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยทำการเล่น buff ไปก่อนเลยนะครับผมปึ๊บแบบนี้จากนั้นนะครับผมก็ปล่อย ulti ของอุราฮาร่านะครับผม buff แบบนี้ไปเลย skill ไปนะครับผมคุณเห็นไหมว่ามันสร้าง damage เจาะทะลวงเรื่อยๆเรื่อยๆฮ่าแค่นี้นะครับผมวิธีการเล่นตัวละครนี้โคตรง่ายจริงๆอ่ะอ่ะปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับผม buff อะไรให้เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยต่อไปเล่น DPS อย่างงินงินสับมานะครับผมกดค้างไป skill ปึ๊บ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 ปล่อยพลังขึ้นเต่าสักหนึ่งทีนะครับผมใครที่มีเวลาเล่นก็ทำการโจมตีปกติเพิ่มก็ได้แต่ผมจะสลับไปที่อุราฮาร่าเลยเนาะเพราะว่าไอเซนเนี่ยมันเป็นตัวละคร damage หลัก <laughs> ก็เลยจะเล่นที่ไอเซนค่อนข้างที่จะเร็วหน่อยนะครับผมเก็บพลังงานสักนิดหน่อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเก็บแล้วก็ปล่อย skill นะครับผม ป๊าบเข้าไปหนึ่งทีจากนั้นนะครับผมก็สลับไปที่อุราฮาร่าเนาะเพราะว่า buff มันจะหมดผมรีบไปที่อุราฮาร่าก่อน เออนะครับผม damage เจาะทะลวงเกิดขึ้นก็เรื่อยๆครับผมสลับมาเป็นที่งินนะครับผมงินกดค้างนะครับผมเห็นไหมมันก็จะมีสามแต้มตลอดถ้าเกิดว่าเราวนดีอ่ะแล้วก็ปล่อยสกิลไอ้ skill พลังขึ้นเต่า <laughs> ขอไฟลิ้นพันนะครับผมสลับมาหนึ่งทีนะครับผมปล่อย skill แล้วก็ปล่อยไอ้นี่ก็ได้อ่ะ ulti ไปเลยอ่ะใช้ไปนะครับผมแค่นี้เราเพิ่งเล่นงินนะครับผมแนะนำว่าให้เว้นจังหวะหน่อยเนาะหลังจากที่เล่นไอเซนแล้วก็ไปที่ไอ้นี่อุราฮาร่านะครับผมเพื่อที่จะทำทางด้านของไอสถานะทะลวงให้มันระเบิดนะครับผมพอมันระเบิดแล้วเนี่ย cooldown ไองินมันจะลดลงไงอ่ะเราก็จะทำแบบนี้ครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บนะครับผมปล่อยไปทะลวงอือหือสลับไปที่ไอเซนครับผม อ้าวเมื่อกี้ลืมดูนะครับผมว่าเก็บพลังงานเต็มไหม <laughs> ขออภัยนะครับผมอ่าจริงๆมันต้องเก็บพลังงานไม่มัวแต่เล่นงินนะครับผมก็เลยลืมไปหมดแล้ววิธีการเล่นตัวละครอื่นๆอ่ะสลับไปที่อุลาร่านะครับผมเหมือนเดิมครับอืม buff สักหน่อยนะครับผมก่อนที่เราจะเล่นเป็นงิน ปั๊บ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 จากนั้นสลับไปที่งินครับผมอ่างินแต้มครบกดค้างนะครับผมโจมตีไปแล้วก็โจมตีพลังขึ้นเต่าอ่ะรอบนี้มี ulti หน่อยนะครับผมก็ใช้นะครับผมปึ๊บแบบนี้ เออ โจมตีไปครับบึ้งนะครับผมโคตรแรงอือหืออ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดู damage กันดีกว่า damage ที่เกิดจากไอเซนเห็นไหมไอเซนนำอยู่นิดหนึ่งไอเซน ซี หนึ่งนะและงินเนี่ยก็คือหกล้านสามเป็นยังไงคือคุณเห็นไหมว่างินแค่ออกมากดชาร์จแค่เนี้ย แค่เนี้ยแล้วก็สลับไปเล่นตัวละครอื่นถ้ามี ulti ก็กดใช้ ulti <laughs> มีปัดป้องก็ใช้ปัดป้องแค่นั้นเลยแต่ว่าได้ damage ขนาดนี้ ผมบอกได้เลยนะว่าของดีนะครับผมหรือว่าทุกคนจะเล่นแบบอันนี้ก็ได้นะเนี่ยโจมตีปกติปุ๊บเก็บพลังงานเต็มใช่ไหมกดค้างอ่าโจมตีปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนี้ก็ได้นะครับผมกดชาร์จเอ่อถ้าเกิดว่าใครปลดดาวมาเยอะนะครับผมอยากเล่นเป็น DPS หลักก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับผมไม่มีผิดไม่มีถูกครับเพราะว่าหลักๆเลยคือเขาจะเป็นการแปะตัวนี้นะครับผมทำ damage เป็นหลักเลยนะไม่เชื่อก็ดูจากนี้ก็ได้ <laughs> damage เขาจะมาจากทางด้านของไอ้สกิลต่อสู้แล้วก็ damage ผิดปกตินะครับผมสกิลถ้าไม่ตายจะมีฉีกขึ้นอีกนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีทางด้านของ ซี สอง อ่ะอันนี้ฉีกแน่นอนนะครับผมส่วนอื่นก็ไม่ได้มีอะไรมากครับเอาล่ะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับตัวละครอย่างงินนะเป็น DPS ที่เก่งไหมส่วนตัวผมมองว่าเก่งกว่าไอตัว gen เก่าอย่างโทชิโร่แล้วก็อิจิโกะเลยอ่ะไอพวกนั้นแม่งลำอย่างเดียวใช้เวลาเล่นค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็สร้าง damage เนี่ยมันก็ไม่ได้ดีขนาดนี้ด้วยโอ้โหและตัวละครตัวนี้แค่ออกมาชาร์จ skill ปล่อย skill ปุ๊บปั๊บสลับไปตัวละครอื่นจบโอ้โห คือดีนะครับผมอยากให้ทุกคนเก็บไว้ครับแค่ ซี ศูนย์ พร้อมกับอาวุธประจำตัวเนี่ยคุณก็ได้ damage แบบผมเลยเบิ่มๆสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ก็เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะเนื่องจากเอ่ออัดคลิปมาค่อนข้างนานนะครับผมก็เริ่มเจ็บคอแล้ว